ใครที่เริ่มลงทุน Copy Master นะคะใน XM Copy Trade เนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าฝากเงินยังไงนะคะ วันนี้แอดจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้าไปในบัญชี Copy Trade ของเรานะคะ แบบเข้าใจง่ายกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยมีบัญชี XM Copytrade เลยเนี่ย เดี๋ยวแอดนะคะจะแปะลิงก์เปิดบัญชี XM Copytrade ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ส่วนวิธีการสมัครบัญชีนักลงทุนนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของทาง TradeRider ได้เลยค่ะ ทางแอดนะคะได้มีทำวิธีการเปิดบัญชี Copy Master ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลยค่ะ พอล็อกอินมาแล้วนะคะ หน้าเว็บเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน ให้ไปคลิกที่มุมขวาบนตรงรูปโปรไฟล์เราได้เลย แล้วก็เลือกที่ภาษาปัจจุบันค่ะ สามารถเลือกภาษาที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่าทาง XM เนี่ยเขารองรับมากกว่า ยี่สิบ ภาษาทั่วโลกรวมถึงภาษาไทยของเราด้วยนั่นเองค่ะอ่ะ กลับมาที่วิธีการฝากเงินเข้าบัญชี Copy Trade ของเราดีกว่านะคะ เท่าที่แอดได้ลองใช้งานดูเนี่ยจะมีวิธีการฝากเงิน สอง วิธีง่ายๆค่ะ วิธีแรกก็คือให้เรานะคะ ดูที่บัญชีของเราก่อน ถ้าบัญชีเป็น Copy Trade นะคะ สังเกตง่ายๆว่าคือจะมีคำว่านักลงทุนตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีคำว่าฝากเงินค่ะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกช่องทางการฝากเงินได้เลย ส่วนอีกวิธีนะคะ เพื่อเพิ่มความชัวร์ว่าเราฝากถูกบัญชีจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่เมนู Copy Trading เราก็จะเจอคำว่าฝากเงินที่มุมขวาบนข้างๆตรงนี้นะคะ ข้างๆรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีช่องทางการฝากเงินเหมือนกับวิธีแรกที่แอดได้บอกไปนะคะ มีหลากหลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์แบบยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ต่อมาก็จะมีเอ่อฝากผ่านบัตรเครดิตเดบิตก็มี Neteller Skrill หรือว่าฝากผ่านคริปโตเคอเรนซีก็ได้เช่นกันค่ะ แต่วันนี้แอดขอใช้วิธีง่ายๆ ที่คนไทยชอบใช้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกธนาคารที่เราต้องการจะสแกนฝากเข้าไปค่ะ แล้วก็กรอกจำนวนเงินฝากนะคะ จะเลือกของฝั่งสกุลเงินไทยบาท หรือว่าเงินดอลลาร์ ยู เอส ดี ก็ได้เช่นกันค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วย ส่วน rate แลกเปลี่ยนสกุลเงินเนี่ยก็อิงจาก rate ทั่วไปเลยนะคะ อย่างวันนี้แอดนะคะจะฝากทั้งหมด ห้าร้อย ดอลลาร์ละกันนะคะ เราก็ทำการกรอกฝั่ง ยู เอส ดี ดอลลาร์แบบนี้นะคะ ระบบเนี่ยก็จะทำการแปลงสกุลเงินเป็นสกุลเงินบาทให้เราเห็นแบบนี้เลยว่า ห้าร้อย ดอลเนี่ยเท่ากับกี่บาทนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ติ๊กช่องเงื่อนไข ซึ่งบัญชีธนาคารของเรานะคะ ชื่อเนี่ยต้องตรงกับบัญชีที่เราเปิดเท่านั้นนะคะทุกคน หมายความว่าเราลงทะเบียน XM เป็นชื่อของเรา ชื่อบัญชีธนาคารก็ต้องเป็นชื่อของเราด้วยเช่นกันค่ะ ไม่งั้นเนี่ย XM อาจจะไม่อนุมัติการฝากเงินหรือว่าการถอนเงินของเราก็ได้นะคะ เราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็คลิกฝากเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยกรอกเลขเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ลงทะเบียนไว้กับ XM ค่ะ จากนั้นคลิก place order ค่ะ คิว อาร์ code ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เราเนี่ยทำการสแกน คิว อาร์ code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารที่เราได้เลือกไว้เท่านั้นนะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยแอดได้เลือกเป็นธนาคารสีเขียว ก็จะทำการสแกน คิว อาร์ code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งกด refresh หรือว่ากดปิดหน้าจอไปนะคะ เพราะ คิว อาร์ code นี้นะคะจะใช้ได้เพียงครั้งต่อครั้งเท่านั้นค่ะ พอฝากเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิก close ได้เลย สถานะการฝากเงินของเรานะคะ ก็จะอยู่ระหว่างพิจารณาแบบนี้นะคะ จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีของเราเลยทันทีค่ะ เดี๋ยวแอดจะลองคลิก refresh ให้ดูนะคะอ่ายอดเงินของเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างของแอดเนี่ยฝากเงินนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีไม่เกินนี้นะคะ เงินก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งพอเรานะคะกลับเข้ามาในหน้า XM Copy Trading ที่เป็นหน้านี้เนี่ย ตรงยอดตามบัญชีนะคะ ก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยมีเงินฝากเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าร้อย ดอลลาร์แบบนี้ หรือเรานะคะจะตรวจสอบในอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับ XM ก็ได้เช่นกันค่ะ ทางระบบ XM นะคะ เขาก็จะส่งอีเมล ส่งข้อมูลการฝากเงินมาให้เรานั่นเอง ทีนี้เราก็เตรียมเลือก master ที่เราชอบแล้วก็กดคัดลอกกลยุทธ์ได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าใครลองทำตามแล้วฝากได้ไม่ได้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะคะ และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทาง TradeRider ค่ะ